ตายห่าแล้วเสียงไม่ได้ว่ะ
เต็มเลยเขาบอก
อ๋อพี่ขอโทษ
อ่ะไปนะคะ5 4 3 2ไอครับวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะวันนี้ก็มาแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ค่ะ
คือไอตกเป็นผู้เสียหายในเรื่องของการแอบอ้างปลอมแปลง Facebook
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยนำไปหลอกลวงผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายค่ะ
พฤติกรรม
บ้างพฤติกรรมของ
พฤติกรรมของเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาใช้ Facebook ปลอมค่ะ แล้วก็ไปหลอกลวงหลาย ๆ คนที่เสียหายเนี่ยคือเสียทรัพย์ค่ะทรัพย์สิน
หลอกยังไงบ้างคะ
ย้อนกลับไปอะครับเขาทำวิธีการยังไงบ้างก่อนที่เราจะมาทราบว่าเขาเกิดผู้เสียหาย
เขาใช้เป็น Facebook ค่ะ ก็ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นรูปเรา
แล้วก็เป็นรูปใช่ค่ะ เป็นรูปไอซ์แล้วก็เอาไปคุยกับผู้เสียหายเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้เห็นได้ข่าวว่าเป็นแฟนคลับเรามาก่อน
ใช่ค่ะ เป็นแฟนคลับมาก่อนค่ะ แล้วก็
เขาโทรเขาทักข้อความไปขอยืมเงินหรืออะไร
เป็นการคุยกันในลักษณะเหมือนกับว่าจีบกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ซึ่งการเป็นแฟนคลับนี่คือไอรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวไหมครับ
รู้จักค่ะ รู้จักเพราะว่าแฟนคลับไอไม่ได้เยอะไอก็จะทราบว่าใครชื่ออะไรยังไงบ้างเวลาเจอกันตามงานอีเวนต์ไอก็จะจำได้
เห็นว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำเขาเคยทำมาก่อนแล้ว
ค่ะ เคยทำมาก่อนแล้วค่ะ เมื่อประมาณน่าจะ2 ปีที่แล้ว แล้วก็เรียกมาตักเตือนเรียกมาคุยแล้วว่าอย่าทำอีก แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำอีกค่ะ
ตอนนั้นไอรู้ได้ยังไงว่าเป็นเขาที่มาปลอมเป็นเรา
ตอนนั้นเป็นแฟนคลับคนอื่นมาบอกค่ะ ว่ามี Facebook อันนี้ที่เล่นอยู่หรือเปล่าไอไม่ได้เล่นพอดีว่าไอไม่ได้เล่น
ตอนนั้นเราไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไร
แค่ตักเตือน
ค่ะ ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความ เพราะว่าผู้เสียหายอีกคนที่โดนเนี่ยเขาไม่ต้องการเอาเรื่องอะไรค่ะ แล้วก็เลยเรียกเขามาตักเตือนว่าอย่าทำอีกค่ะ
อย่างตอนนั้นเขาก็ทำเป็นเงินเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็ลวงทรัพย์สินเหมือนกัน
แล้วครั้งล่าสุดไอทราบได้ไงคะว่าเขาทำอีก
กลับมา
ครั้งล่าสุดไอทราบได้จากคุณแม่ค่ะ คุณแม่พอดีว่ามีคนต่างชาติค่ะชาวต่างชาติติดต่อมาทางคุณแม่ แล้วก็ถามว่าเป็น Facebook ไอซ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพฤติกรรมที่เขาไปคุยกับชาวต่างชาตินะคะเขาแอบอ้างว่าแบบไอเป็นอะไรยังไง
พอจะทราบ
พอจะทราบรายละเอียด
ก็คือแอบอ้างเป็นไอซ์เลยค่ะ ก็คือคุยแล้วก็มีการส่งรูปของไอซ์ไป แล้วก็ส่งเลขที่บัญชีของตัวเองไปให้ เหมือนกับว่าหลอกว่าจะยืมเงินว่าแบบโอเคช่วงนี้ไม่มีเงินใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ตอนนั้นอะไรทำให้ผู้ชายคนนั้นตัดสินใจที่แบบโอนเงินให้เขาเลยอะ
เหมือนกับว่าเขาคุยกันมาสักประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ก็คือหลังจากครั้งล่าสุดที่บอกว่าจะไม่ทำอีกเนี่ยก็คือเขาทำมาเรื่อยๆค่ะ
ระยะเวลานานไหมคะหลังจากครั้งแรกที่เขาทำกับเราจนถึงครั้งนี้ค่ะ
ก็นานนะคะ ก็นาน
อย่างเงินที่โดนหลอกไปเท่าไหร่
ประมาณ
ประมาณ
ที่เขาโพสต์
<laughs> ก็น่าจะ ประมาณ400,000 500,000
อาวัตถุ
เขาเอาเงินไปทำ
ได้ค่ะ
วัตถุ
ศัลยกรรมใช่ไหมครับผม
ทำ
เขาใช่ค่ะคือที่ทราบมาก็นำไปทำศัลยกรรมด้วยแล้วก็ เปลี่ยนไปเลยค่ะจำไม่ได้
คือเปลี่ยนจากหน้าเดิมเป็นหน้าใหม่
เปลี่ยนหน้าเลย
ใช่ใช่ค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ
แล้ว เห็นบอกว่า
อันนี้ได้ติดต่อเขาไปอีกไหมคะหลังจากที่เกิดกรณีนี้ขึ้น
ไม่ได้ติดต่อค่ะตอนนี้คือ หายตัวไปเลยค่ะ
ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ค่ะ
แล้วก็จะมีข่าวว่าเขาโดนจับได้แล้วที่พัทยานี่มันคือจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนั้นคือผู้เสียหายคนแรกที่โดนนะคะ
อา
ซึ่งมาวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่สิผู้เสียหายคนที่สองที่โดนนะคะ
อา
ใช่
แล้วตำรวจได้ปล่อยตัวไปแล้ว
แสดงว่ามีผู้เสีย
ใช่ค่ะอันนี้ไม่ได้ทราบไม่ทราบรายละเอียดมากว่าเขาคุยกันยังไง
แสดงว่ามีผู้เสียหาย
แต่ว่าไอซ์ มาในส่วนของไอซ์ว่าไอซ์ไม่ได้เป็นผู้เล่น Facebook อันนั้นเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองมากกว่าว่าของไอซ์เนี่ยก็เป็นผู้เสียหายในเรื่องการแอบอ้างปลอมแปลงค่ะ
อย่างตัวของไอซ์เองมี Facebook ส่วนตัวด้วยไหมคะหรือว่าไม่มี
ไอไม่มี Facebook ค่ะ จะมีเพจ Unofficial Fan Club ที่แฟนคลับทำให้ค่ะ
อืมอย่างพฤติกรรมครั้งนี้ของเขามันสร้างความเสื่อมเสียกับไอซ์ยังไงบ้างคะ
ก็คือทุกคนที่เขาคุยก็ไม่ใช่คนเดียวค่ะก็เขาก็คิดว่าเป็นเราเขาถึงโอนเงินไปให้
อืม
ค่ะ
ในส่วนของคดีวันนี้เป็นยังไงบ้างคะจะมีการแจ้งความกันใน
ค่ะ
ในส่วนของ
ก็
เรื่องอะไร
คดีเป็นในรูปแบบไหนบ้าง
เอ่อ
แจ้งยังไงได้บ้างคะ
ในส่วนของคดีนะครับก็คือ ทางน้องไอซ์เนี่ยครับเป็น ผู้ได้รับความเสียหายในกรณีที่โดนคนอื่นนะครับ นำภาพไปใช้นะครับก็ทางสน.บางเขนได้มีการรับความร้องทุกข์ไว้แล้วก็ จะได้ส่งข้อมูลทั้งหมดของคนร้ายนะครับให้ทางปอท.ทำการตรวจพิสูจน์
อืม
นะครับว่ามีทั้งหมดกี่เพจ
อืม
มีทั้งหมดกี่อันที่โดนปลอมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ผู้เสียหายที่โดน เฟซบุ๊กปลอมที่เป็นน้องไอซ์นะครับ
อืม
ก็ประชาสัมพันธ์ไปเลยว่า คนที่ท่านคุยอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับก็น่าจะเป็นมิจฉาชีพ
ค่ะ อืม
สามารถแจ้งความ อย่างท้องที่ที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นหรือว่าใกล้บ้านก็ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้มีสามารถเอาผิดในข้อหาอะไรได้บ้าง
อย่าง ข้อหาอะไร
ในส่วนของน้องไอซ์เนี่ยน่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 16 ในการนำภาพคนอื่นไปใช้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียง
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะทำการสอบสวนต่อไปครับ
โทษถึงโทษสูงสุดถึงขั้นอะไรครับ
โทษเป็นยัง
จำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 ครับพรบคอมพิวเตอร์ครับ
หากมีการแบบสืบหลักฐานต่างๆแล้วอาจจะมีการกล่าวหาเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ก็จะมีเรื่องการฉ้อโกงประชาชนแต่ว่า เรื่องการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยผู้เสียหายคือคนที่เสียเงินนะครับ
อืม
คือคนที่โอนเงินไป นะครับก็ผู้เสียหายใครที่โดนหลอกเนี่ย ก็สามารถแจ้งความที่โรงพักใกล้บ้านได้ครับ
ตอนนี้มีผู้เสียหายมาแจ้ง
ตอนนี้ที่บางเขนยังไม่มีครับ
อืม
ไอซ์ตั้งใจจะเอาผิดเขาขนาดไหนยังไงบ้าง
ถึงที่สุด
คือไอก็ในส่วนของไอเนี่ยไอทำได้แค่ส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าในส่วนของผู้ที่เสียหายจริงๆที่เขาเสียทรัพย์สินไปอันนี้เขาสามารถดำเนินคดีอย่างเต็มที่ได้ว่าเขาต้องการให้มันเป็นไปในอย่างรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่บอกว่า400,000นี่ผู้เสียหายประมาณกี่คนได้
สองคนค่ะ
รวมกัน400,000
ค่ะแต่ว่าที่ทราบมาเนี่ย
อันนี้
มีมากกว่า2คนค่ะที่เสีย
ซึ่งยังไม่รู้
ไทยและต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศนี่ทราบไหมคะประเทศอะไร
อเมริกาค่ะ
อยากบอกอะไรไหมว่าเราไม่ใช่เรานะ
อยากจะบอกถึงแฟนคลับคนนั้นที่เขายังทำพฤติกรรมอย่างนี้อยู่
ก็ ถ้าได้ดูอยู่ก็ หยุดเถอะค่ะเพราะว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่ทราบเท่าที่ทราบนะคะเราไม่แน่ใจว่าทำมากี่ครั้งแล้วแล้วเราได้มีการคุยมีการตักเตือนกันไปเรียบร้อยแล้วคิดว่าไม่ควรจะทำอีกแล้วก็ควรจะหยุดได้แล้วค่ะ
แสดงว่าครั้งนี้เราจะไม่ใจดีแล้ว
ก็ใจดีมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะก็ตักเตือนไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียหายซึ่งได้รับความเสียหายเพิ่ม และที่ไม่รู้อีกอะค่ะก็เลยคิดว่าควรจะมาแจ้งความดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ